สวัสดีนะเพื่อนๆ วันนี้เรามารีวิวรถของเล่นคันนี้ คันนี้เราซื้อมาจากร้านออนไลน์ราคา 100 บาท เดี๋ยวเรามาเปิดดูกันเลยนะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ย นี่ เราซื้อมา 100 เราชอบ เพราะว่าเราเห็นเขามีไดโนเสาร์ข้างหลังเยอะดี นี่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  อ้าว ออกมาเลยจ้า ออกมาเลยจ้า ออกมากันเลยจ้า โอ้โห ขนพวกมาเต็มเลย รถ10ล้อคันนี้นะ ขนพวกมาเต็มเลย นี่นะคันก็ใหญ่อยู่นี่ นี่คันก็ใหญ่อยู่นี่ คันก็ใหญ่อยู่นะ รถ10ล้อคันนี้ขนพวกมาเต็มเลย วิ่งวิ่ง โอ้วิ่งได้จริง วิ่งได้จริง แล้วมันเปิดยังไงล่ะ มีพวกมาด้วย พวกมาเต็ม พวกมาเต็มกรงเลยล่ะเธอ เดี๋ยวเราหาทางเปิดก่อน ว่าเปิดได้จริงไหม โอ้โห ไดโนเสาร์อย่างเยอะ พาพวกมาเต็ม แล้วเปิดยังไง อ๋อ น่าจะเปิดแบบว่าอย่างนี้ เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวดูสิ ล้อ โอ้ ล้อหมุนได้ ข้างหลังฝืดนิดหน่อย เฟืองสงสัยไม่ได้หยอดน้ำมัน เลยฝืดนิดหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดยังไง อุ้ย มันต้องเปิดได้สิ นี่ไง นี่ไง เปิดก็คือดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมาเลย เดี๋ยวขอยืมอันนี้มาลองหน่อย มันจะได้เห็นชัดๆ นี่ นี่ไง เปิดก็คือเปิดฝากรงดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึงขึ้นมา ดึง ดึงขึ้นมา ดึงตรงนี้ ดึง นี่ ตรงนี้ดึงไม่ได้นะ เมื่อกี้เราดึงเกือบขาดเหมือนกัน ตรงนี้ดึงไม่ได้ โอเค ดึง เปิด ดึงเลย นี่ไง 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 มีไดโนเสาร์มากี่ตัวเนี่ย นี่ไดโนเสาร์1ตัว 2ตัว 3ตัว 4 5 โอ้โห หน้าตาน่ารัก 5 6ตัว 7ตัว 8ตัว 9ตัว โอ้โห 10ตัว นี่ 10ตัวเลย รถ10ล้อคันนี้นะ ราคา 100 บาท ทุกไดโนเสาร์มา 10ตัว มีรังแบบอย่างนี้เลย นี่ก็โอเคอยู่นะ รวมค่าขนส่งเราซื้อมาประมาณ 105 บาท เราได้ส่วนลดค่าขนส่งด้วย นี่ ถ้าพวกเธอชอบนะ พวกเธอก็ไปหาซื้อตามร้านออนไลน์เลย นี่ นี่ ขี่ได้จริง มอนี่เลย นี่เลย เดี๋ยวเราจะซิ่งให้เธอดู ซิ่งหน่อย นี่อย่างนี้เลย แต่มันยก โอ้ย ถอดตรงนี้ไม่ได้ มันติดอย่างนี้แหละ มันเอาไดโนเสาร์ออก ตรงข้างบนอย่างเดียว ข้างๆออกไม่ได้ นี่อย่างนี้เลย โอเค ถ้าพวกเธอชอบเรารีวิวของเล่นนะ อย่าลืมกดติดตามดูด้วยนะ วันนี้เราไปก่อน บ๊ายบาย